อยากขายไข่นกกระทาวันละหนึ่งร้อยฟองต้องเลี้ยงนกกระทากี่ตัว วันนี้ผมจะพาเพื่อนมือใหม่มาคำนวณนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลี้ยงนกกระทาเนี่ยให้ออกไข่วันละประมาณหนึ่งร้อยฟองครับ หรือว่ากี่ฟองก็ช่างนะครับ เราจะมีวิธีการคิดยังไงนะครับว่าเราต้องเลี้ยงนกกระทาสาวกี่ตัวนะครับ ก่อนอื่นผมจะเล่าธรรมชาติของการออกไข่ของนกกระทาให้ฟังก่อนนะครับ การออกไข่ของนกกระทานะครับเฉลี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งช่วงแรกของการออกไข่เนี่ยอาจจะออกไข่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆของการออกไข่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าเฉลี่ยทั้งปีแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ซึ่งวิธีการคำนวณนะครับ Smile Farm ก็จะมีสูตรเฉพาะของ Smile Farm นะครับที่เราใช้มาตลอดนะครับ นั่นก็คือเราจะเอาจำนวนไข่ที่เราต้องการนะครับ คูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็นจำนวนตัวของนกกระทาที่เราจะเลี้ยงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ไข่นกกระทาวันละหนึ่งร้อยฟองใช่ไหมครับ เราก็เอาหนึ่งร้อยตั้งนะครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ นั่นก็หมายความว่าเราจะเลี้ยงนกกระทาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้ไข่นกกระทาวันละห้าร้อยฟองใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เอาห้าร้อยตั้งนะครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า นั่นก็หมายความว่าเราจะเลี้ยงนกกระทาประมาณ หกร้อยยี่สิบห้า ตัวนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวเลขพื้นฐานคร่าวๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเลี้ยงนกกระทานะครับ แต่ว่ายังประเมินไม่ถูกนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ไข่นกกระทาประมาณนี้นะครับ เราต้องเลี้ยงประมาณไหนนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ